เอาบานใหญ่สุดขวา
ไปวิ่งมาพี่นัทน้ำมัน
เอาแรงไปเอาแรงเข้าไปแล้วเว้ย โอเค
ไม่พี่อย่านำไปเพราะพี่จะได้เผื่อเคลียร์ให้ด้วย
โอเค
พี่ต้อง
มาเลย
ลบ
ชี้เลย ได้แล้วบอก
เดี๋ยวระเบิดเสร็จปุ๊บยิงเข้าไปข้างในรูแล้ว
ได้ไปวิ่ง ไปแล้ว เฮ้ยไม่ระเบิด
C4 ยังไม่ทำงานใจเย็น น้ำยิงแล้วมันยิง
เอ้าไอ้เหี้ยหนูเหยียบระเบิดตรงนี้ไอ้หนูเหยียบระเบิด
รอ
ให้เอา C4 ไปอีกลูกแล้วบอกนะ ให้เอา C4 ไปอีกลูก
คิดบ้านได้คิดบ้านได้ผมเคลียร์ระเบิดแล้ว
นั้นเอาไปนะ
เอามาอีกเอามาอีก
คิดตัวบ้านได้แล้ว
ตัวบ้านต้องกี่ลูกตัวบ้านต้องกี่ลูก
เฮ้ยมันทุกของ
มันทุบอะไรวะ
ทุบบันไดขึ้น
บันไดปะวะ
นั่นไงทุบบันไดขึ้นแล้ว
ทุบบันไดผิดกฎ ทุบบันไดผิดกฎครับ
ตายตายบนบ้านตาย
สวยสวย
บันไดผิด
ตายสองตายสองตายสอง
โอเคโอเคโอเค
ผมมีคลิป
มา
อาจารย์
เอามาแปะประตูเลย
โอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
พี่มาหาผมเลยโอ๊ยผมจะแตกละ
บนบ้านเจ็บบนบ้านเจ็บ
ไม่ตายผมไม่ตาย
ลองวิ่งไปเข้าไปเติมหน่อย ตอนนี้คือพี่โดดไปหาป๊อปได้เลยไหม
บันได เราถามมันก่อนมันทุบอะไร
ใจเย็นใจเย็นครับเราแย่เฉยว่ามันเล่นอะไรเรายังไม่รู้มันทุบอะไร
เอาอยู่กลับมาไหม
หาฟูราคาขึ้นตัวนึง
ตาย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 
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เร็วเร็วสามแล้วสามแล้วเร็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 วรีบเข้ารีบเข้า
พี่น็อตวางเลย ผมอันนี้อยู่เดี๋ยวผมอาร์
พี่น็อตวางกี่ลูกอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง วางอยู่
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน แบ่งหน่อย
ระวังตาย C4 นะระวังตาย C4 นะ
ลบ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 
เร็ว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 วางวางวาง
วางแล้ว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 
มันซ่อมธง
วางแล้วแล้ววาง
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
มีอีกชั้นนึงว่ะเฮีย
เฮ้ยเชี่ย C4 หมดปะ
หมดหมด
ราคาขึ้น
ไขทีนี้
ไม่เดี๋ยวไขเดี๋ยวไขเดี๋ยวไขครบไปนะโอเคตายตายพอดีตายพอดี
ตายบนหัวตายบนหัวตาย
โอเค
ปืนระเบิดหมดยังปืนระเบิดหมดยัง
ราคามีอีกตัวนึง
ต้องไขต้องไข
โดนแต่ไฟตัว
ล็อกหลังคาไว้เลยเดี๋ยวไขให้
โดดมาโดดมาตายตาย
เนี่ยโดดออกมาแล้วกระสุนหมด
คอสไกลๆตัวหนึ่ง
ผมตายนะ
คอสไกลๆตัวหนึ่ง
พี่ก็ตาย
ต้องคอสไกลตัวนึงคุมหน้าประตูไว้
ดูไว้เดี๋ยว TNT ไปแปะ
คอสไกลตัวหนึ่งคอสไกลตัวหนึ่ง TNT มีสิทธิ์แตก เอ้ยมีระเบิดอยู่เนี่ยเนตเนี่ยได้อยู่นะ
นั่นแหละเดี๋ยวพี่ไปแปะที่พี่แปะไม่ห่วง
มันซ่อมธงซ่อมธง
ซ่อมไปเถอะเอ้ยมี TNT ด้วยยังไงก็แตก
โดดมาทำไม
มันไม่มี ไม่มีเตียงเลยนะพวกมันอ่ะ
มีดิชุดส้มกลับมาน็อตมี
thank you เลยกูได้ปืนอีก ไม่มีเข็มว่ะ มันมีทางออกเดียวเหรอวะ
เข็มไม่ต้องพี่ว่าพี่ตายได้พี่ตายก่อน เพราะว่าอย่างน้อยมันยังเติมทันน่ะ
ไม่มีชื่อคนแล้วนะไม่มีชื่อเพื่อนแล้วในบ้านอ่ะ
กำลังไป
ด่วนด่วนด่วน มันปาแก๊สว่ะ
ท่านปาไปก่อน
แต่มันจะทุบบันไดเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ทุบบันไดเลยทุบบันไดเลย
แสดงว่ามันจงใจทำแบบนั้นแหละ
ไม่มันอาจทุบเตียงก็ได้เราอย่าไปคิดเยอะ
ไม่ใช่พี่ผมเห็นเป็นบันไดเลยผมเห็นเป็นบันไดเลย ผมเห็นเป็นบันไดเลยที่มันแตกอ่ะ
เดี๋ยวรอเราเข้าเยอะๆก่อนเดี๋ยวผมค่อยเอาชุดไข่เข้า
มันก็แตกเหมือนกันปะ
อันนี้ของพี่ป๊อปปะ
เตียงพี่เตียงพี่
ฝากชุดไข่ก่อนนะ
ตรงบ้านมันอยู่ด้านตรงด่านฟ้าเต็ม
รอพวกเราเข้ากันเยอะกว่านี้ ผมค่อยเข้า
ไอ้ดิ้งดอก
โอเค
ไม่ก็ต้องบอกแอดว่า
ไปไปก้า
สวยพี่
รอเพื่อนรีบตามรีบมารีบมารีบมา
ผมออกแล้วผมออกแล้ว
ยิงระเบิด
รีบมารีบมา
เช็คแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ได้
ปืน
ไม่ต้องห่วง
รีบดันรีบ บนบ้าน
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
บนบ้านไว้
ตายตายตาย
สวยสวยกำลังเข้าแล้วเข้าแล้ว
ให้มันโดดลงไปข้างล่างตัวนึงโดดลงไปชั้นหนึ่งตัว
ลงมาโดดลงมา
ดันไปดันไปดันไป
คนไถคนไถคนไถเยอะคนไถเยอะเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้จะแปลของไขโอ้ตายไอ้เหี้ย
พี่อยู่ พี่อยู่
ปืนระเบิดโดนปืนระเบิดตายใครมายืนข้างผมปะ คือเข้าไปอยู่ให้หมดก่อนพี่ได้กล้าเข้า
เออเนี่ยในกำลังเข้า
ผมว่าต้องเปลี่ยนว่ะเดี๋ยว วันหน้ารอบหน้า raid หน้าต้องเปลี่ยนผมจะไม่เป็นคนวาง C4 แล้ว
โอ้ย โอ้โหยังไม่ ยิงปืนระเบิดมาโดนกูอีก
พี่อยู่ด้านล่างแล้ว
ไปอีก
ปาเน็ตมา
เดี๋ยวดึงปืนออกแป๊บดึงปืนออกปืนเยอะปืนเยอะปืนเยอะข้างในปืนเยอะ
ตาย
ตายข้างบน
ดันดัน ตายตายกูโอ้โหแล้วตัวกูมันเลือดตก
ต้องยอมตายเนาะ
หนูเข้าไปมันมีตัวอยู่ข้างล่างอยู่ สวยสวยสวย สวย ตายอีกตายอีกตายอีก
บนหลังคา
หลังคาตายหลังคาตาย
สวยสวยสวย
แต่ผมกระเพกผมวาง TNT ไว้อยู่ด้านหลังเนี่ย หรือว่าใครจะหยิบไปแปะไหมตรงต้นไม้เนี่ย
อ่ะกูเอง
นั่นแหละตรงป๊อปต้นไม้ป๊อปอ่ะ พูดต้นไม้ป๊อป แปะก็คือพี่เอามาถือที่มือแปะไปที่กำแพงแล้วก็แปะ
ไหนวะ TNT
อยู่ตรงเกาะอ่ะมันมีเกาะอยู่ที่พื้น
ใส่เกาะเข้าไปนะ
ใช่มัน เอาไปแปะไว้ที่
เร็วเร็วเร็วเคลียร์ให้อยู่
พี่เอาไปไว้คีย์ลัดแล้วกดเลข3แล้วก็แปะกดเลข4แล้วก็แปะ
ตาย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 อีก
มึงแปะเองเหอะไอ้เหี้ยถ้ามึงอธิบายขนาดนี้
ไม่ใช่ผมจะตายผมจะแปะได้ไงผมวิ่งครับ
พี่จะตายแล้วเนี่ย ตาย ผมป๊อปเก็บ
โอเคน็อตตายแล้ว
รูปสูงสุด
เป็นคนวางดีกว่า
โอ้ผมตายว่ะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละสุด
เลือดเหลือ
แป๊บนึง ผมลองอันนี้ก่อน
ได้ยังได้ยัง
ไหนวะ
เข้าแล้วนะ
ตรงไหนนี่เหรอกระเป๋าป่ะ
แปะตรงประตู
ไอ้น็อตแปะไปแล้วนี่
ไม่ผมตายพี่ ผมหาศพพี่น้ำไม่เจอหรอก
คือให้ต้องให้เจ้าตัวไปเก็บอะ
ตรงประตู
หลังคาขึ้น
เดี๋ยวแป๊บผมอยู่ด้านในแล้ว
โอเค บอกมันยากอะ
โอ้เสียง
โอ้
แฟด
ปาระเบิดรัวๆเลย
นั่นแหละมันก็หมดระเบิดมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเดี๋ยวนี้
แต่ปัญหา TNT เราให้ได้ก่อน
พี่อะคนรู้พี่ต้องไปหา
มันออกมาแล้วออกมาแล้ว
โดนแฟด
แปด
ชัว
TNT อยู่ไหน
ศพอาจจะอยู่แถวๆนั้นแหละแถวฟรังโกมาแล้ว
ต้นไม้ไหนต้นไม้มีสิ
โอ้ไม่ได้เขาวิ่งออกมาแล้ว
อยู่ตรงกูปะวะเนี่ยอะ
มันจะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู โอ้ยเหี้ยโดนยิงเลย
ตาย โดนหมด
ตายสอง
โอเคพี่วิ่งเข้าไปได้นะ
ครบเลยครบมา
หลังคาตายไปยักอะ
สวยมา
คุมหัวหน่อยคุมหัวหน่อย
คุมให้คุมให้
โอเคโอเคโอเค Calm down bro take it easy พี่คุมด้านนอกให้สบายใจได้ตะกี้พี่เข้าในมันก็เลยมายิง
กูเครียดระเบิดอีกแล้ว เครียดระเบิดอีกแล้ว
หลังคาตายหลังคาตายครับหลังคาตายสบายใจได้สบายใจได้
ผมดูชั้นสองนะพี่ดูชั้น
ลุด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  เปิดได้
เปิดยังเอาไปมาพี่เอาพี่เข้าเอง
ขอบคุณที่เข้ามาหาพี่
เฮ้ย
พังเต้ก่อนพังเต้ก่อนพังเต้ก่อน
เอาเฮ้ยมีตัวนึง
พังแล้วพังแล้ว
มีตัวนึงมีตัวนึงหลังประตู ยิงทะลุได้ยิงทะลุได้
ทะลุได้ยิงทะลุได้ยิงกดไปเลย
แต่มีมีดป่ะ
ไม่มีเซิร์ฟนี้แม่งมีตรงฝ่าเมา
ไม่พังเตียงก่อน ข้างนอกโดดลงไปข้างนอกโดดลงไประวังหลังเข้า
ระวังมันปาระเบิดนะ นี่เสื้อส้มนั่งอยู่หลังประตูเนี่ย
ทะลุเล่นเลยพี่
เดี๋ยว
ตายนอกตาย
เปิดประตูมาแล้ว
โอเค
เฮ้ยบนหลังคาบนหลัง
รุดหนึ่งรุดหนึ่งรุดหนึ่ง
เอ้าโดนอะไรวะ
นอกอีกตัว
หลังคาพี่หลังคายิง
พร้อมไขแล้วก็พร้อม
ไม่น่าหลังคานะน่าจะข้างล่างปะ
นี่ไงบนแหลมนั่นน่ะแหลมขวานั่นน่ะ
JAMES บอกเปิดได้เปิดนะเดี๋ยวพี่จะยิง
มาเสริมผมคนนึงเดี๋ยวผมจะ
สอง
มาเดี๋ยว
โอเคดักอยู่
กระสุนหมด
ตบพี่มี
หลุดเปิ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 ด
ยังวัน
ไม่มีว่ะไม่มีตัวถอดล็อก
บนหัวบนหัวบนหัว
ตาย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 
หัวบนหัวบนหัว
โอเคดูอยู่ JAMES ไข
บนหัวโดนลงบนหัวโดนลงบนหัวโดนลง
ตายตาย เฮ้ยมาครบแล้วเรายิงอยู่ตายสอง
ตาย
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ตายอยู่ตายอยู่
มันจะโดดลงหัวพี่เสือโดดช่องนี้มันจะโดดช่องนี้
เทียบประตูซ้อนเป็นในที่เลยเขาวงกตเลย
มันผิดกฎป่ะ
ไม่ผิดไม่ผิดประตูบ้าน
เดี๋ยวเราเปิดแล้ว JAMES
เฮ้ย
ปาระเบิดชิบหาย มาซ้อนหน่อยมาซ้อนหน่อยอย่าให้มันใส่ล็อก
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชุดไข่จะหมดพอดีผมจะไปเอา
โอเคโอเคอย่าให้มันปา
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมโดนอุ้ยผมโดนดักสะพาน
แต่มันยิงไม่ลดไม่พัง
ไอ้เหี้ยตาย
อ้าว
ของตายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ต้องดูว่าตีไหน